คิด
ค่ะ จากคุณโจลิโจนะคะถามว่าทำสมาธิจำเป็นต้องเกิดปีติทุกครั้งไหมคะ
ครับ อ่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีกำลังแค่ไหนมีความชำนาญแค่ไหนไม่จำเป็นนะอ่า อธิบายอย่างนี้ก่อนคือ องค์องค์ประกอบของสมาธิ นะ ที่สมควรจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย นะ แล้วทุกคนเกิดได้หมดเนี่ยก็คือ องค์ประกอบข้อแรกคือวิตกคือนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งยกตัวอย่างเช่นลมหายใจนะที่ยกตัวอย่างลมหายใจเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนตรงนี้มากๆเลยพอนึกถึงลมหายใจขึ้นมาเนี่ย มันรู้ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก ตรงนี้เนี่ยองค์องค์ประกอบแรกนะของสมาธิเกิดขึ้นแล้ว เรารู้ว่ากำลังหายใจเข้าเรารู้ว่ากำลังหายใจออกแต่ยังไม่จำเป็นต้องเกิดสมาธิ นี้ที่จะนับว่าเกิดสมาธิขึ้นได้เนี่ยก็คือว่ารู้ไปนานพอ รู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออกจนกระทั่งใจเนี่ยมันไม่ไปไหนมีความรู้สึกเนี่ยแน่วแน่อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวหรือที่ ในตำรานะท่านเรียกว่ามีอาการแนบเข้ากับอารมณ์สมาธินะเป็นหนึ่งเดียวกันกับสมาธิมีความรู้สึกราวกับว่าลมหายใจเนี่ยปรากฏเด่นอยู่หนึ่งเดียวนะราวกับว่าเราเนี่ยสามารถใช้จิตเนี่ยสัมผัสลมได้เหมือนกับเอามือเนี่ยสัมผัสไอ้ลมที่มันพัดไหวในอากาศประหนึ่งอย่างนั้นเลยทีเดียวนะ ตัววิจารณ์ วิจารณ์ไม่มีนอนเนนกรันเนี่ยนะไอ้ที่จิตมันแนบเข้ากับอารมณ์สมาธิเนี่ย ผมเพิ่งเปรียบเทียบไปตั้ง status บอกไปลองไปอ่านดูนะเมื่อวันที่สิบน่าจะวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะครับ มันจะเกิดนิมิตหรือว่าภาพขึ้นมาภาพหนึ่งในใจนะ ถ้าภาพนั้นนิ่งคุณก็ เหมือนมีจิตนิ่งไปด้วยนะยิ่งจิตนิ่งนานขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมีความตั้งมั่นมากขึ้นเท่านั้นความตั้งมั่นที่จะเห็นภาพนิมิต ตรงนั้นนั่นแหละคือเครื่องวัดว่าสมาธิของคุณตั้งอยู่ได้แข็งแรงหรือว่ามีกำลังแค่อ่อนแอนะ ตัววิจารณ์วิจารณ์ไม่มีนอนเนนกรันเนี่ยนะพูดง่ายๆว่ามันเริ่มเกิด ไอ้ภาพทางใจอย่างเวลาคุณตึกนึกถึงลมหายใจไปครั้งแรกไม่รู้สึกอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยนะแต่พอนึกไปนานๆนึกไปจนกระทั่งเกิดความรู้สึกติดอยู่กับไอ้ ลมหายใจที่เข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ยนะมันจะเห็นภาพลมหายใจขึ้นมาเป็นสายนั่นแหละตรงนั้นน่ะเริ่มเกิดวิจารณ์ซึ่งถ้าหากว่าไอ้ตัวนิมิตของลมหายใจที่มันเป็นเป็นเส้นเป็นสายเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นนะตัวภาพนั่นแหละที่จะไปตรึงจิตให้มันนิ่งอยู่แล้วเกิดสมาธิขึ้นมานะ นี่ไอ้ตัวนิมิตเนี่ยมันจะเป็นไปยังไงแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะแต่ละคนก็ไม่ได้นิมิตไม่เท่ากันคำว่านิมิตนะไม่ใช่ภาพเอ่อที่มันเป็นนรกสวรรค์ไม่ใช่ภาพที่ เกิดขึ้นบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เป็นไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเดี๋ยวนี้เลยนะว่าลมหายใจของเราเนี่ยสั้นหรือยาวมันจะปรากฏเป็นนิมิตบอกชัดเลยว่ามันขึ้นต้นตอนไหนแล้วมันสิ้นสุดออกไปเนี่ยคืนกลับสู่อากาศว่างเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมีความชัดเจนนะ ตัวของนิมิต ที่มันมีความนิ่งมันมีความตั้งอยู่ได้นานเนี่ย ยิ่งนานขึ้นเท่าไหร่ นะในใจของเราเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นเท่าไหร่นะไอ้ความรู้สึกในตัวเราแบบเดิมๆหรือว่าความเป็นตัวเราคนเดิมเนี่ยมันจะค่อยๆเลือนไปกลายเป็นเหมือนกับว่าจิตเนี่ย ไปมี ตัวตนใหม่ไปมีที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าไปมีที่ตั้งใหม่นะเป็นนิมิตสมาธินั้นอย่างบางคนเนี่ยขึ้นต้นขึ้นมากำหนดว่าหายใจเข้าเออไอ้ซี่โครงมันขยายออกนะพอหายใจออกซี่โครงมันหุบเข้าพอนิมิตสมาธิตรงนี้เนี่ยมันมีความตั้งมั่นขึ้นก็เกิดความรู้สึกเรากับว่านะไม่เห็นอะไรเลยในตัวนี้นอกจากซี่โครงที่ มันขยายแล้วก็มันหุบนะแล้วก็มีเส้นลมหายใจเนี่ยเป็นศูนย์กลางการรับรู้ว่าเออเนี่ยสภาพลมนะคือธรรมชาติพัดไหวเดี๋ยวพัดเข้าเดี๋ยวพัดออกซึ่งถ้าหากว่า มันตั้งอยู่ได้นานนะมันตั้งอยู่ในอารมณ์นี้ได้นานมีความเป็นหนึ่งเดียวอยู่กับตรงนี้ไปนานเข้าจิตมันจะเกิดความเบิกบานจิตมันจะเกิดการขยายขยายออกนะแล้วอยู่ในสภาพที่วิเวก มันมีรสที่หวานชื่นมันมีรสที่เออสุขุมมันมีรสที่นิ่งเนียนเสถียรนะตรงนี้แหละที่ถึงจะเริ่มเกิดปิติ นะอันนี้เข้าเข้าสู่คำตอบของคำถามนะครับคือมันจะเกิดปิติต่อเมื่อ ปิติที่ถูกต้องนะมันจะเกิดปิติที่ถูกต้องต่อเมื่อนิมิตสมาธิของเราเนี่ยที่เราดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะมันตั้งมั่นอยู่ได้นานพอที่จะไม่วอกแวกไปเรื่องอื่นไม่เกิดไอความคิดฟุ้งซ่านมาทำให้ไขว้เขว จากไออารมณ์ที่มันเป็นหนึ่งเดียวนั้นนะอ่าอันนี้ก็คือตอบคำถามนะครับถ้าหากจะเกิดปิติได้มันต้องมีองค์คือวิตกและวิจารเกิดครบนำหน้าแล้วต้องมีเวลาให้มันนานพอสมควรนะฮะมันถึงจะเกิดปิติขึ้นมาได้